สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูมิพัฒน์เขตศิลบุญ เรียนอยู่โรงเรียนพิพัฒน์ราชบำรุง อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ครับ วันนี้จะมาเล่านิทานเรื่อง ก้อนเมฆมีน้ำใจกันนะครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ อาณาจักรที่อุดมสมบูรณ์ ผู้คนอยู่อย่างสงบสุข แต่แล้ววันหนึ่ง ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เจ้าก้อนเมฆผู้โลภมากก็หนึ่ง ลอยผ่านมา มันคิดอยากจะเป็นก้อนเมฆที่ใหญ่ที่สุด มันจึงสูดน้ำ ในลำคลอง ในทะเล ทั่วอาณาจักรทุกมุมในอาณาจักรนั้นทั้งกลางวันและกลางคืน ยิ่งสูดมากเท่าไรมันก็ยิ่งใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น และใหญ่ขึ้น ให้แบ่งให้ฉันบ้างแซ่ ทะเลพูดแต่มันก็ไม่ยอมสนใจเลย ผู้คนที่มาจากแดนไกล ต่างก็ผิดหวังที่จะมาหาแหล่งอุดมสมบูรณ์ แต่ไม่มีน้ำแม้แต่ในทะเล รู้สึกร้อนมาก เอ๊ะ ทั้งหมดนี้เป็นเพราะฉันงั้นเหรอ เจ้าก้อนเมฆตกใจ เจ้าก้อนเมฆมองลงไปที่พื้นดิน อ้าว เห็นแต่ดินทรายที่แห้งเหือดเต็มไปหมด เมื่อไม่มีน้ำ ต้นไม้ก็ค่อยๆเหี่ยวเฉาตามไป เจ้าก้อนเมฆรู้สึกผิดขึ้นเรื่อยๆ น้ำน้ำ ทุกคนอยากได้น้ำคืนมา ผู้คนไม่มีแม้แต่น้ำจะอาบ หรือน้ำจะดื่มกิน เจ้าก้อนเมฆรู้สึกผิดขึ้นเรื่อยๆ มันเป็นก้อนเมฆที่ใหญ่ที่สุดแล้วแต่มันไม่มีความสุขเลย ในที่สุดเจ้าก้อนเมฆก็สำนึกผิด และโปรยฝนออกมา เย้ ฝนลงมาแล้ว ทุกคนต่างดีใจ เต้นรำกันอย่างสนุกสนาน เจ้าก้อนเมฆรู้สึกมีความสุขมาก มัน มีความสุขและยังสบายตัวอีกด้วย สิ่งที่เจ้าก้อนเมฆไม่รู้คือ ฝนที่มันกลั่นลงไปเป็นหยดน้ำนั้นจะเป็นวัฏจักรหมุนเวียน ทั้งหมดนี้ ก็เพราะเจ้าก้อนเมฆมีน้ำใจและสิ่งที่เจ้าก้อนเมฆ ทำลงไว้ ทั้งหมดนี้ก็เพราะเจ้าก้อนเมฆมันมีน้ำใจนั่นเอง ขอบคุณครับ